ก็วันนี้อยู่เฮียหมันออกกล้องหน่อยภรรยาไม่ออกอ้าวเฮียหมันนี่อายุเจ็ดสิบกว่านะครับผมนี่นี่เจ้าของนี่เจ็ดสิบกว่าแล้วก็พระเนี่ยไม่ใช่เป็นพระเก่าไม่ใช่เป็นพระมรดกจะเป็นพระที่ว่าเช่าไว้ตอนที่ทำงานเนี่ยเป็นพระกล่องพระอะไรที่ว่าเช่าตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ผมมาคัดให้เนี่ยสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันราคาเดียวผมไม่มีขยับคัดเนี่ยซอยให้แปดร้อยพันหนึ่งซอยให้หมดนะได้ข่าวมาเฮียหมานเนี่ยบอกว่าจะรอเจอวุฒิคนเดียวด้วยคุยกับแฟนเฮียหมานบอกว่าจะรอเจอวุฒิคนเดียว
คือรอคนเดียวนี่แหละ
อ่าผมซื้อหน้าลายอะไรที่ว่าบางทีคนทั่วไปไม่ซื้อหรือคนทั่วไปไม่รู้จักเนี่ยแปดร้อยสามร้อยเนี่ยบางทีมีแต่ตัวเลขผมเชื่อว่าชาวบ้านขายไม่ได้พระบางอย่างเนี่ยเซียนยังขายลำบากเพราะว่าเป็นพระเล่นท้องถิ่นมั่งเป็นพระที่ว่าไม่ได้เป็นพระแพงอย่างผมเล่นหน้าลายอย่างเงี้ยมันไม่เสียโอกาสถ้าเลือกกันจริงๆหัวหัวจริงอาจจะเลือกได้แค่สองแสนห้าอย่างเงี้ยแต่พออย่างเงี้ยมันได้ประโยชน์ซื้อได้ cover ที่เหลือก็เฮียหมาเขาก็ไม่ได้ซีเรียสจะขายก็ได้ไม่ขายก็ได้ไว้งั้นเขาถือว่าได้คัดไปแล้วนะอ่ะโอเคเพื่อนๆครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดกล้องเพื่อโอนตังก่อนนะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเพิ่งโอนเงินให้กับตัวเฮียกันไปสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันก็พาชุดที่เมื่อกี้อันนี้ก็มาเปิดกล้องรอบเฮียหมานขอสั้นๆว่าเป็นไงการซื้อขายเป็นไง
โอเคครับ สุดยอด
อ่านี่จะ
ที่ไม่ผิดหวังที่คุยกับคุณวุฒิไว้ เออ ก็เราคนเดียวเนี่ยก็ยังถามเลย
อ่า
แฟนยังถาม
อ่า ครับแต่แฟนไม่ออกกล้องอันนี้ไม่ได้บังคับให้พูดนะ
เออ ไม่
นะ happy นะราคาเดียวไม่มีขยับนะ
โอเค ไม่มี ผมก็ผมก็รู้ไง
นะถ้าถ้า อ่าเขาก็พอรู้ราคากันก็ซื้อกันตามไอ้นั่นยุคยุคนี้
พอรู้คร่าวๆว่าบอกเท่าไหร่เท่านั้น
ได้
โอเคครับ
นะโอเคครับ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
อ่าโอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆ